สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ วันนี้ไก่ก็ไปซื้ออาหารไทยมานะคะ วันนี้ทั้งหมด นี่ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เอโรนะคะ คูณเข้าไปนะคะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาดูกันว่าไก่ได้อะไรมาบ้าง อันดับแรกเลย นี่นะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา ซีอิ๊วขาว โออิชิ สามขวด เรามีพริกกินแล้วนะคะ ไก่ไม่มีพริกกินอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าเนาะ นี่ค่ะ ได้พริกมาแล้วนะคะ น่าจะครึ่งโลนะคะ สิบสอง เอโรเนาะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มะละกอหนึ่งลูก น่าจะ สิบสอง ยูโรหรือเปล่า ไก่จำไม่ได้เนาะตอนพี่แกชั่ง ก็ได้เส้นขนมจีนมาด้วยนะคะ รู้สึกว่าหนึ่งถุง พริกแห้ง มะขามเปียกแบบไม่มีเม็ดนะคะ นี่ก็คือแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า มีขนมมาด้วยนะในรอบเนี้ย นี่ ขนมอันนี้นะคะ อันนี้ ขนมนี้ทองม้วน สองกล่อง ตะไคร้ด้วยนะคะ หนึ่งแพ็ค อันนี้ก็เป็นมะม่วงกวนนะคะ ถุงละสองบาทเก้าสิบ ไก่ว่าก็น่าจะ แพ็คนี้เนาะ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท ได้แค่นี้นะคะ ที่นี่เนาะ อยากกินนะคะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้กินนะ แล้วก็นี่แป้งปอเปี๊ยะนะคะ นี่กำลังจะละลายแล้วเราต้องรีบเอา เอาไปเข้าฟิตไว้นะคะ กุ้งหนึ่งถุง แล้วก็ตีนไก่สองแพ็คนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ แกะเปลือกแล้ว แล้วก็ปลาหมึกนะคะ หนึ่งแพ็ค แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะ สองถุง แล้วก็กะปินะคะ นี่ค่ะ ได้มาแค่นี้นะคะ แค่ตรงเนี้ยที่ไก่เอาให้ดูเนี่ย ร้อยสามสิบสาม ยูโรเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ